องค์ธรรมเป็นจิตเจไม่มีตัวเว้นมีตัวประกอบไหม
ไม่มี
ทำเจไม่มีตัวเว้น
อ่า นิเทศนิเทศ
นิเทศ
นิเทศเป็นรูปรูปขันธ์
ค่ะ
หรือ
นิพพาน
เป็นนิพพาน หรือเป็นจิตเจ จิตเจไม่มีตัวประกอบ ไม่มีตัวเว้น จิตเจรูป จิตเจ นิพพานอย่างนี้มีตัวประกอบไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย ตัวประกอบไม่มีวิสัชนาว่าอะไรคะเนี่ย
นัตถิ
ทั้งหมดเนี่ยนัตถิเลย ไม่มีตัวประกอบสัมปยุต
นัตถิ
สัมปยุต นัตถิ ถูกไหม
แต่ว่าตาย
ต้องดูองค์ธรรม ต้องดูองค์ธรรมองค์ธรรมเป็นรูปขันธ์ ระยะหกองค์ธรรมเป็นรูปขันธ์มีกี่นิเทศ
นยหกมีสี่นิเทศ
โอ้ย
เอ้ยไม่แปดแปดนิเทศ
อะไรอะไร
นยหกสิบเอ็ดค่ะ
ไม่ใช่
ไอ้นี่เวทนา
เวทนาสิบเอ็ด ระยะหกรูปขันธ์มีกี่นิเทศ
สามสิบเอ็ด
ยี่สิบเท่าไหร่สามเอ็ดหรือเปล่า
สามเอ็ดค่ะ สามสิบ
สามสิบเอ็ดอัพพันตละพาหิระยี่สิบเก้า
ค่ะนิพพานสาม
นิพพานสาม
ค่ะ
อ้าวนิพพานมีสาม
สามสิบเอ็ด
รูปเท่าไหร่ อับถ้าอับเท่าไหร่ อับ เท่าไหร่เท่าไหร่อับเท่าไหร่อับยี่สิบหก เออพาหิระเก้า
ค่ะ
นิพพานสามเอ็ด
ฮะ
นิพพานสามเอ็ด
อับสามเอ็ด
ค่ะนิพพานสามพาหิระเก้าสี่สิบ
พาหิระ
พาหิระเก้า
สาม
พาหิระเก้า
รูปขันธ์สี่สิบ
ค่ะแล้วก็นิพพานสาม
นิพพานสาม
รวมเป็นสี่สิบนิพพานสาม
ใช่ค่ะสี่สิบสาม
รูปขันธ์มีสี่สิบนิพพานสาม ระยะหกนะระยะหกนะ ระยะหกนะ เดี๋ยวจะไปเจอระยะแปดระยะสิบเนี่ยถามแบบนี้แหละต้องยกตัวนี้ไปนะ จิตเจจิตเจเยอะมาก องค์ธรรมเป็นจิตเจ ยกตัวอย่างอะไรคะจิตเจ อารูปภาวะ อารูปภาวะจิตเจไหม จิตเจ จิตเจรูปล่ะ จิตเจรูปยกตัวอย่าง จิตเจรูป สามไม่ได้แต่วิบได้นะ จิตเจรูป เมื่อกี้ไงอนุปันนาเปล่า
อนุปันนา
อนุ
ปันนาธรรมะ
อนุปันนะปัทะ องค์ธรรมคืออกุ สิบสองกุ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดกิ
ยี่สิบ
ยี่สิบเก
ห้าสิบสอง
เกห้าสอง
ติดชลุป
ติชรูป ลบปั๊บหายปุ๊บ ตัวอย่างตัวอย่าง จิเจนิป จิเจนิป ยกตัวอย่างอะไรคะ อนาสวา อนาสวปัฏฐะ องค์ธรรมคือ
โลกุตระจิต
โลกุต
แปดเจสาม
โลกุตแปดเจ
นิพพาน
สามหก สามหกนิพพาน นี่ตัวอย่างตัวอย่างเขียนไว้ให้หมดแล้วทำไว้ให้หมดแล้ว นะนิเทศพวกนี้นิเทศเป็นรูปขันธ์ นิเทศเป็นนิพพานมีสามจิตเจก็อย่างอรูปภาวะ จิตเจรูปก็อนุปันนา เนววิปากนะ นะกับจิตเจนิพ พวกนี้สามนาที วิป วิปก็ไงคะวิป
นิพพาน
ถ้าเป็นรูปขันธ์กับนิพพานใส่สูตรไหม
ใส่
ใส่สูตรไหมคะ
ใส่สูตร
นิพพานกับ
สี่หนึ่งเจ็ด
นิพพานกับรูป วิปวิปวิป เจนิกี
สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสอง
สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าสอง เพราะนิพพานกับอะไรคะนิพพานกับรูป แต่ถ้าเป็นจิตเจพวกนี้หาอะไรคะ
หา
หา
หาวิญญาณ
หาวิญญาณธาตุที่จิตลบด้วยวิญญาณธาตุเจ เป็นนะนะ โอเคไหม ถ้าหลังโนล่ะ
ก็เป็นองค์ธรรม
หลังโนหลังโน
หลังโน
โน
ได้
ไหมคะหลังโน อาสวะ สัมปยุตตะ โน หลังโนหลังโน
อาส
โน
วะ
อาสวะปัฏฐะ หลังโนเป็นไงคะ
อาสวะ
โนเป็นตัวประกอบ อ้าวสามกัน อาสวะ องค์ธรรมสัตว์ หลังโนเป็นตัวประกอบ หลังโน พวกนี้วิสัชนาว่าไงคะ ปิติ สหคตะปัฏฐะ สวิตกะ ปัฏฐะสททไหม
สทท
พรุ่งนี้สททสัมนะต้องถามสัมนะ ไม่ถามวินะ บอกให้ที่สัมปยุตได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เอกิจิ
ต้องเป็นสทท
เอกิจิ
แล้ว เวทนาอุเบกขา อุเบกขาสหคตะปัฏฐะ เอาอะไรเป็นตัวประกอบ
เวทนา
หาตัวเว้นตัวเว้น อุเบกขาเท่าไหร่คะ
ห้า
อุเบกขาห้าสิบห้าเจ
สี่สิบหก
สี่สิบหกเว้นเว้นเวเอาเวตัวนี้แหละไปเป็น
เว้นเวทนา เป็นตัวประกอบอุเบกขาเวทนา
อุเบกขาเว ก็จะได้สัมปยุตหนึ่งคือเว อธรรมเท่ากับ อุเบกขาเว ฉบับสรุป อย่าจำนะต้องคิดนะห้ามจำนะ ถ้าองค์ธรรมของนิเทศมีสังขาร องค์ธรรมของนิเทศมีสังขารไหม มีไหมคะ มี อย่างสวิตอ่าอย่างอันเนี้ยองค์ธรรมคือ อะหกสิบสองเจ ยี่สิบสี่เว้น อาสวะองค์ธรรมสาม มีสังขารไหมคะ
มี
องค์ธรรมของนิเทศมีสังขารสังขารที่มาประกอบต้องยกไปเป็น
เอหิจิ
องค์ธรรมของ นิเทศ มี
สังขาร
สังขารขันธ์ สังขาร ที่มาประกอบ ต้องยกไปเป็น
สังขาร สังขารขันธ์เอหิ
สังขารขันธ์บางส่วน เสมอเสมอเสมอ ต้องเสมอด้วย ห้ามเลยนะ ต้องเสมอด้วยนะอ่าเน้นเน้นเน้น เน้นเลย เน้นเลย เคยบอกไว้แล้วไหมเคยบอกไว้แล้วอยู่ไหนอะ
หาไม่เจอเพิ่งเจอ
ไม่เจออะ นะการบ้าน
เรื่องราวของ